สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ เจ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก็มีหนึ่งคำถามที่ดีมากๆนะครับสำหรับในส่วนของนะครับหลายท่านที่สอบถามเข้ามานะถ้าเราเนี่ยเกษียณนะครับผม หกสิบ ปีแล้วจะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมเนี่ยนะครับถึงกี่ปีอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะสำหรับในเรื่องของการเตรียมพร้อมเกี่ยวกับหลายท่านที่เขาเรียกว่าใกล้เกษียณละนะครับผมนะก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดข้อมูลกันนะครับสำหรับในส่วนของรายละเอียดที่น่าสนใจนะครับผมจริงๆก็ไม่ว่าจะเป็นนะครับห้าสิบห้าปีนะครับหรือว่าหกสิบปีที่เกษียณนะครับก็สามารถที่จะมาอ้างอิงหรือดูข้อมูลตรงนี้ที่เป็นสิทธิประโยชน์ได้นะครับสิทธิประโยชน์นะครับกรณีชราภาพนะครับเมื่ออายุครบนะครับไม่ว่าจะเป็นห้าสิบห้าปีหรือว่าหกสิบปีนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับนะในเรื่องของนะครับรูปแบบนะของเงื่อนไขที่หลายท่านทำงานอยู่นะครับและที่สำคัญนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นอายุครบนะครับห้าสิบห้าปีนะครับหรือว่าหกสิบปีนะแล้วก็มีความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงหรือนะครับเมื่อเป็นผู้ทุพพลภาพหรือว่าเสียชีวิตนะครับผมก็จะมีรายละเอียดนะครับที่น่าสนใจก็มาดูกันนะครับผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามนะครับที่เกษียณอายุครบนะครับห้าสิบห้าปีก็ดีหรือว่าหกสิบปีก็แล้วแต่นะครับหรือว่าสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะครับท่านสามารถยื่นเรื่องขอรับเงินกรณีชราภาพรับเงินสะดวกนะครับผ่านพร้อมเพย์นะที่ผูกด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับผู้ประกันตนนะครับชำระเงินสมทบครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องตรวจสอบเราสามารถเช็คตรวจสอบอยู่ที่แอปพลิเคชันก็ได้นะว่าเอ๊ะเราส่งครบไหมหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนนะครับก็จะได้รับนะครับในรูปแบบของเงินบำนาญชราภาพซึ่งก็เป็นรายเดือนเนาะได้รับตลอดชีพเลยนะเพราะนั้นคำถามนี้นะครับผมถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ท่านก็สามารถได้รับยาวๆนะทุกเดือนนะครับไปนะเขาเรียกตลอดชีพเลยนะครับหรือในกรณีที่เราตรวจสอบแล้วถูกไหมครับเราเนี่ยนะทำการส่งเงินสมทบไม่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนก็จะได้รับเงินเป็นบำเหน็จชราภาพนะอันนี้ก็จะเป็นเงินก้อนนะครับครั้งเดียวนะอันนี้ก็ต้องเข้าใจเนาะถ้าในเรื่องของแบบรูปแบบบำนาญนะครับอันนี้ก็ได้รูปแบบตลอดชีพทุกเดือนเนาะแต่ว่าถ้าเป็นแบบบำเหน็จอันนี้ก็เป็นเงินก้อนเดียวนะครับก็ดูเงื่อนไขตรงนี้ด้วยนะครับผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามนะครับที่มีอายุเกินห้าสิบห้าปีซึ่งยังคงมีนายจ้างนะอย่างที่บอกไปที่หลายท่านอาจจะถามว่านะนายจ้างหรือบางโรงงานเนี่ยอาจจะไหวอยู่นะนะครับในเรื่องของการทำถึงหกสิบปีถูกไหมฮะอันนี้ก็สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับผมที่ดูรูปแบบตามที่บอกไปนะครับที่ยังคงจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมนะครับเพื่อรับสิทธิประโยชน์อย่างต่อเนื่องจนกว่าจะสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะครับอันนี้เวลาเรารับคำร้องขอหรือรับคำสิทธิประโยชน์นะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปที่สปส สองขีดศูนย์หนึ่ง ที่ ดับเบิลยู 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 s s o ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะฮะ อันนี้ก็สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับอ่ะทีนี้เรามาแบ่งแยกให้เราเห็นนะครับเป็นรูปแบบนะครับผมนะสองกลุ่มใหญ่ๆซึ่งใจความสำคัญนะครับเขาก็แบ่งออกเป็นสองกรณีกรณีแรกนะครับเราเรียกว่าบำเหน็จชราภาพอันนี้คือเงินก้อนนะให้เข้าใจก่อนนะครับส่วนกรณีที่สองเขาเรียกว่าบำนาญชราภาพอันนี้ก็คือจ่ายเป็นรายเดือน สิ่งที่แตกต่างก็คือว่าถ้าบำเหน็จชราภาพนะครับเราจะจ่ายเงินสมทบนะน้อยกว่าสิบสองเดือนจะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพเท่ากับจำนวนเงินสมทบเฉพาะส่วนของผู้ประกันตนนะครับที่จ่ายให้กับประกันสังคมนะนะครับนี่คือสิ่งที่จะต้องเข้าใจนะครับรูปแบบของการจ่ายเงินสมทบก็ตั้งแต่สิบสองเดือนขึ้นไปแต่ว่าไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนจะจ่ายเงินบำเหน็จชราภาพเท่ากับจำนวนเงินสมทบนะส่วนของผู้ประกันตนและส่วนของนายจ้างที่จ่ายเงินสมทบให้กับประกันสังคมนะครับเพื่อจ่ายประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพนะครับพร้อมผลประโยชน์ตอบแทนตามที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดนะครับนี่คือในรูปแบบกรณีที่หนึ่งก็คือบำเหน็จชราภาพนะ ต่อมาครับในส่วนของบำนาญชราภาพนะครับก็แบ่งออกนะครับในรูปแบบนะเป็นสองข้อเช่นเดียวกันข้อที่หนึ่งนะครับสิ่งที่ต้องรู้ก็คือว่าเราจะต้องจ่ายเงินสมทบตั้งแต่หนึ่งร้อยแปดสิบเดือนนะครับหรือว่าประมาณสิบห้าปีอ่าอันนี้ต้องตรวจสอบตรวจเช็คก่อนนะครับจึงจะได้รับเงินนะครับบำนาญชราภาพเป็นรายเดือนนะครับคิดเป็นอัตราร้อยละยี่สิบของค่าจ้างเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายนะครับผมอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขข้อที่หนึ่งนะครับเงื่อนไขข้อที่สองก็คือว่าเมื่อเราจ่ายเงินสมทบตั้งแต่หนึ่งร้อยแปดสิบเดือนก็จะเพิ่มอัตราการจ่ายเงินสมทบนะครับให้อีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุกๆสิบสองเดือนอ่านะครับก็มีเขาเรียกว่ายกระดับขึ้นไปในกรณีที่ท่านเนี่ยนะครับยังจ่ายเงินสมทบนะทุกๆสิบสองเดือนต่อไปอ่านี้ก็จะเป็นลักษณะสองข้อสำคัญนะครับทีนี้เราลองมาคำนวณดูวิธีการกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับในเรื่องของนะการคืนเงินชราภาพประกันสังคมว่าจ่ายยังไงถูกไหมครับในรูปแบบของเงินบำเหน็จเนี่ยนะครับก็ตามที่เราเข้าใจนะก็คือจ่ายเป็นก้อนเดียวส่งเงินสมทบไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนเนาะความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงอายุครบห้าสิบห้าปีพิการหรือว่าถึงแก่ความตายนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ชัดเจนนะครับก็จ่ายหนึ่งถึงสิบเอ็ดเดือนนะครับได้รับเงินสมทบผู้ประกันตนฝ่ายเดียวนะครับแล้วก็ถ้าจ่ายสิบสองถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเดือนหนึ่งไหมไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนก็จะได้รับเงินสมทบของผู้ประกันตนนะครับบวกเงินสมทบของนายจ้างด้วยอ่าอันนี้ก็แน่นอนว่าต้องตรวจสอบนะเพราะนั้นสิ่งที่จะต้องเช็คก็คือเฮ้ยเราต้องนะครับอย่างน้อยเนี่ยนะต้องสิบสองเดือนขึ้นไปอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะได้รับเงินสมทบของนายจ้างเพิ่มเติมในกรณีที่ เราได้เป็นก้อนเดียวแบบนี้นะครับผมนะในรูปแบบนะครับเงินบำนาญนะครับผมก็อย่างที่บอกไปว่าสรุปชัดเจนเนาะจ่ายรายเดือนตลอดชีพนะครับไม่ต้องห่วงนะถ้าเรามีเขาเรียกว่าอายุยืนนะก็จะได้รับอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆทุกเดือนทุกเดือนนะครับเงินสมทบนะครับตั้งแต่หนึ่งร้อยแปดสิบเดือนขึ้นไปนี้ต้องตรวจสอบตรวจเช็คตัวเองนิดนึงว่าเราเนี่ยส่งเงินสมทบนะครับผมนะตั้งแต่เดือนแรกนะครับจนถึงล่าสุดปัจจุบันนี้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนหรือเปล่านะครับผมอันนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญนะอายุตามที่เขากำหนดก็คือห้าสิบห้าปีบริบูรณ์นะครับหรือว่าเงื่อนไขตะกี้นี้นะครับก็คืออะไรครับบริษัทเนี่ยยังเห็นความสามารถของท่านก็ยังให้ทำงานอยู่ไปจนถึงนั่นแหละเกษียณที่หกสิบนะครับก็เช่นเดียวกันนะก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ยนะครับมีอายุครบห้าสิบห้าปีบริบูรณ์ขึ้นไปหรือยังอ่านี่ก็ตรวจสอบไปนะครับสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนแน่นอนนะครับเมื่อท่านอายุสิบห้านะท่านลาออกอะไรเงี้ยนะครับจากการทำงานแล้วก็ไม่ได้ส่งผู้ประกันตนแล้วก็นะครับเขาเรียกว่าอยากจะขอสิทธิ์ตรงนี้ก็สามารถดำเนินการได้เช่นเดียวกันนะครับหรือในกรณีที่ห้าสิบห้าแล้วนะท่านยังสามารถส่งต่ออยู่อันนี้เขาก็จะมีนะครับในรอบสิบสองเดือนเนี่ยมีบวกให้ตามที่บอกไปถูกไหมนะครับผมอันนี้ก็นะลองดูรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมนะครับฐานเงินเดือนสูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมอันนี้ก็เป็นลักษณะที่นะครับเขากำหนดไว้กรณีจ่ายหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนนะครับวิธีการก็คือว่าฐานเงินเดือนเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันว่าวิธีคำนวณเนี่ยคำนวณยังไงที่บอกนะครับผมแล้วก็คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันได้เท่าไหร่นะครับจ่ายหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนขึ้นไปนะครับผมนะก็จะบวกเพิ่มเติมให้อีกปีละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับทีนี้วิธีการคำนวณนะนะครับผมให้กับท่านได้พอเห็นว่าเอ๊ะสรุปแล้วเราจะได้นะครับผมในกรณีที่รับเงินนะครับบำนาญตกเดือนละกี่บาทนะครับผมทีนี้ในรูปแบบนะครับผมถ้าสมมุติในเรื่องของการแจกแจงจ่ายเงินนะครับผมที่เราจ่ายเงินไปแล้วนะก็คืออยู่ตามเงื่อนไขก็คืออะไรครับหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนนะอันนี้คือตรงเงื่อนไขของบำนาญอยู่แล้วนะครับเขาก็จะใช้วิธีการก็คือนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนี่ก็เป็นเพดานสูงสุดนะอันนี้แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าของเราด้วยนะครับว่าท่านถึงไม่ถึงอย่างไรต้องตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็แน่นอนครับก็คือคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บจะออกมาเท่าไหร่ครับ สามพัน บาทนี่นะฮะอันนี้คือกรณีที่เราเนี่ยนะครับผมนะจ่ายเงินสมทบนะครับผมอยู่ในช่วงของหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนนะก็จะได้รับนะเงินแต่ละเดือนแต่ละเดือนหลังจากที่ท่านนะครับผมดำเนินการร้องขอนะครับคุณสมบัติตรงตามที่กำหนดนะก็จะได้รับ สามพัน บาทต่อเดือนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะตลอดชีพเลยนะครับผมต่อมาท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราจ่ายมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนนะนะครับตัวอย่างที่สองนี้ครับก็คือจ่ายเงิน ส องร้อยสี่สิบ เดือนเลยในเรื่องของเงินสมทบ วิธีการก็ทำทีละส่วนนะครับทำส่วนแรกเหมือนเดิมก่อนนะครับก็จะตกอยู่ที่ สามพัน บาท โดยหลักการก็คืออะไรครับในส่วนของ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนอันแรกเลยนะครับแต่นะอย่าลืมทำอันที่สองด้วยหลักการอันที่สองก็ดูว่าจำนวนเดือนนะครับอย่างตัวอย่างนี้เขาบอกว่าจำนวนเดือนที่ส่งก็คือสองร้อยสี่สิบเดือนก็จะลบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนหารด้วยสิบสองนะครับแล้วก็คูณเท่าไหร่ครับเห็นไหมบวกเพิ่มให้อีกปีละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นก็คูณด้วย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็คูณด้วยเห็นไหมฐานก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตัวนี้นะครับออกมาก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทในก้อนที่สองเพราะฉะนั้นถ้าท่านไหนจ่ายเงินนะครับสองร้อยสี่สิบเดือนในเรื่องของเงินสมทบก็จะเอาก้อนที่หนึ่งคือ สามพัน บาทบวกกับอะไรครับก้อนที่สอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทรวมแล้วก็จะเป็น สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทตรงนี้นะครับผมก็จะได้รับทุกเดือนทุกเดือนไปอ่านะครับผมก็ลองดูนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับแต่ว่าท่านไหนอาจจะส่งนะฮะมากกว่าสองร้อยสี่สิบเดือนนะครับผมนะก็อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่จะคูณเพิ่มเติมไปอีกเช่นเดียวกันอ่านะครับก็เป็นการที่อัปเดตให้กับท่านได้ลองคิดวิธีการสำหรับในเรื่องของการคืนเงินชราภาพในรูปแบบของประกันสังคมนะที่เราจะรู้ว่าเฮ้ยมันจ่ายอย่างไรแยกให้เป็นก่อนอันดับแรกเช็คว่าท่านเนี่ยนะครับผมจ่ายเงินเนี่ยนะครับถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนหรือไม่อย่างไรไม่ถึงก็แน่นอนครับเงินบำเหน็จนะตามหลักที่ประกันสังคมให้ไว้นะครับผมภาพประมาณนี้ก็น่าจะเข้าใจเคลียร์มากขึ้นนะครับท่านไหนที่นะครับลองคำนวณเนาะท่านอาจจะเข้าไปในแอปพลิเคชันนะครับผม เอส เอส โอ Connect เขาก็ระบุว่าท่านเนี่ยนะครับดำเนินการจ่ายกี่เดือนแล้วอันนั้นก็สามารถเช็คได้เนาะเป็นปีเป็นปีเลยนะครับผมก็นับตรงนั้นก็เอามานะครับคำนวณดูอ่ะอันนี้ก็เป็นวิธีการซึ่งก็น่าจะไม่ยากที่จะคำนวณเองเนาะนะครับผมหรือว่าท่านไหนมีคำแนะนำดีๆเพิ่มเติมก็สามารถที่จะพิมพ์มาแบ่งปันใต้คลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับทิ้งท้ายกันสักนิดนึงนะครับสำหรับในเรื่องของสิทธิสูงสุดประกันสังคมแบบใหม่จากการปรับเพดานรายได้เงินสมทบนะครับเมื่อฐานรายได้ สองหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปนะครับก็จะส่งเงินสูงสุดนะครับไม่เกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับอันนี้อ้างอิงข้อมูลนะปี สองห้าเจ็ดสาม นะครับการส่งเงินสมทบ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากฐานรายได้นะครับถ้าเราดูครับรายได้ต่อเดือนต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องส่งเพิ่มนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรทราบนะครับผมในรูปแบบของสิทธิประโยชน์ที่ เรานะครับนะสามารถส่งเพิ่มเติมนะครับผมถ้าเรามาดูรายละเอียดในเรื่องของเงินทดแทนกรณีว่างงานเดิมเนี่ยนะครับเราก็จะได้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือนใช่ไหมครับก็จะมีการเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือนเห็นไหมสิทธิสวัสดิการก็เพิ่มสูงขึ้นตามลำดับที่เราส่งนะครับเงินทดแทนกรณีเจ็บป่วยนะครับเดิมเนี่ยก็จะได้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบวันก็จะเพิ่มเป็นสามร้อยแปดสิบสามวันนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นลักษณะวิธีการนะครับต่อมาครับในเรื่องของเงินทดแทนกรณีทุพพลภาพซึ่งเดิมทีนะครับผมก็จะได้รับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือนก็จะเพิ่มเป็นนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือนเลยอ่านะครับผมนะ เงินบำนาญนะครับผมก็ถ้าในรูปแบบ สามพัน บาทต่อเดือนอันนี้กรณีที่ส่ง สิบห้า ปีหรือนะครับ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนอันนี้ส่ง ยี่สิบห้า ปีอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างนะครับถ้าเราดูนะครับจากรูปแบบเนี่ยนะครับก็จะเพิ่มนะครับเป็น สี่พันหกร้อย บาทต่อเดือนนะครับหรือนะครับ แปดพัน นะครับห้าสิบ บาทต่อเดือนตามลำดับนะอันนี้ก็นะในการคิดนะครับนะในรูปแบบที่กำหนดเนาะนะครับก็เพิ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกันนะครับจากที่เราคำนวณตะกี้นี้นะครับเงินสงเคราะห์กรณีคลอดบุตรนะครับเดิมนะครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อครั้งนะครับก็จะเพิ่มเป็นนะครับ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทต่อครั้งนั่นเองนะครับแล้วก็เงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตนะครับเดิมก็ สามหมื่น บาทนะครับก็จะเพิ่มเป็น สี่หมื่นหกพัน บาทนะครับผมนี่ก็เป็นข้อมูลนะครับจากทางด้านของสำนักงานประกันสังคมที่แบ่งปันข้อมูลมาให้กับทุกท่านเนี่ยได้ลองตรวจสอบตรวจเช็คดูก็เป็นประโยชน์เนาะเพราะว่าหลายท่านก็อยู่ในวัยทำงานอยู่นะครับอยากจะรู้อยากจะนะครับคำนวณของตัวเองก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับผมทีนี้ในรูปแบบของประกันสังคมแบบใหม่เนี่ยเริ่มเมื่อไรนะครับผมก็แน่นอนว่าปัจจุบันนะครับใครที่มีรายได้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทท่านก็จะต้องนำส่งถูกไหมครับในเรื่องของเงินสมทบเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนอ่านะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าเป็นปีนะครับเริ่มปีหน้าก็คือปีหกเจ็ดนะครับถึงหกเก้าใช่ไหมหกเจ็ด หกแปด หกเก้า สามปีนี้นะครับเขาก็จะมีเพดานตรงเนี้ยรายได้ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทขึ้นไป ก็จะนำส่งอยู่ที่แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือนเห็นไหมฮะนี่ก็จะเป็นนะครับหลังจากก็คือเริ่มปีหน้านะครับหรือในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ ถึง สองห้าเจ็ดสอง นะครับผม เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง สาม ปีนี้นะครับผมก็ถ้าท่านไหนมีรายได้ สองหมื่น บาทนะครับก็จะมีการนำส่งอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับผมนี่คือเป็นลักษณะของรูปแบบของการปรับเป็นขั้นบันไดในช่วงของแต่ละปีแล้วก็นะครับผมปี สองห้าเจ็ดสาม นะครับผมถ้ามีรายได้ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับผมก็จะนำส่งอยู่ที่ หนึ่ พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนตามลำดับนะอ่าอันนี้ก็เป็นเพดานรายได้นะครับผมที่ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีการปรับขึ้นนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือปีหน้านะครับแล้วก็ค่อยปรับขึ้นเป็นขั้นบันไดเรื่อยๆอ่านี่ก็คือรูปแบบใหม่นะครับผมที่ให้กับพวกเราได้เตรียมพร้อมรับรู้นะครับแล้วก็เข้าใจสำหรับในเรื่องของการปรับนะครับในเรื่องของเงินสมทบก็ขึ้นอยู่กับว่าเพดานรายได้ของท่านด้วยว่ารายได้เท่าไหร่แต่ว่าถ้าไม่ถึงนะฮะก็ก็จะมีการปรับนะครับตามอัตราส่วนที่กำหนดไว้อย่างที่บอกไปครับในการปรับเนี่ยมันก็จะมีนะครับประโยชน์ทดแทนนะครับต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับผมตามที่ท่านได้รับเช่นเดียวกันนะอันนี้ก็เป็นผลที่เกิดขึ้นจากในเรื่องของการนะครับส่งเงินสมทบนะเพราะฉะนั้นโดยสรุปรวมนะครับผมตามที่เรานะครับอธิบายในวันนี้แจกแจงเจาะจงให้กับท่านได้เห็นภาพก็คือในเรื่องของการรับเงินนะครับในเรื่องของการส่งเงินสมทบเป็นตัวตั้งนะครับเงื่อนไขสิทธิประโยชน์ต่างๆที่เกิดขึ้นรวมไปถึงนะครับจะบอกว่าท่านเนี่ยได้รับเงินบำเหน็จหรือรับเงินบำนาญรับเงินบำเหน็จก็รับก้อนเดียวรับเงินบำนาญก็รับไปทุกๆเดือนนะครับผมตลอดชีพวิธีการคำนวณก็ตามที่เราบอกและแบ่งปันไปนะครับไม่น่าจะซับซ้อนนะครับผมนะติดประเด็นปัญหาอะไรก็พิมพ์มาสอบถามกันได้ก็ยินดีที่จะหาข้อมูลอัปเดตแล้วก็แบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ